สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแม่ฟาดยับบุ๋ม ปนัดดาโพสต์ถึง3ผู้ติดโควิดแต่ไม่แจ้งไทม์ไลน์สืบเนื่องจากกรณีที่ดีเจมะตูมเตชินพลอยเพชรติดเชื้อโควิด -19 ที่มีการติดจากเพื่อนรายหนึ่งที่มาร่วมงานวันเกิดของตนเองในคืนวันที่ 9 มกราคมจนต่อมามีกระแส ว่ามีผู้ป่วยที่คาดว่าจะเป็นกลุ่มที่ไปร่วมงานวันเกิดของดีเจมะตูมแต่มีช่วงเวลาที่ระบุว่าผู้ป่วยไม่ให้ข้อมูลจนถูกจับตามองเป็นพิเศษซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้บุ๋ม ปนัดดาหลังได้เห็นไทม์ไลน์3ผู้ติดเชื้อโควิดเชื่อมโยงกับดีเจมะตูมแต่บอกข้อมูลไม่ครบลั่นชัดแบบนี้ก็ได้เหรอโดยบุ๋ม ปนัดดาวงผู้ดีได้โพสต์ IG พร้อมแคปชั่นว่าไม่เปิดเผยไทม์ไลน์ได้ด้วยเหรอคะ #งงซึ่งก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นเห็นด้วยกับความคิดของเธอเป็นจำนวนมากขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณค่ะ